สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับอาหารเสริมลดน้ำหนัก หรืออาหารเสริมควบคุมน้ำหนักก็แล้วแต่จะพูดกัน แต่จริงๆมันก็คือความหมายเดียวกันแหละ เชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจมันคืออะไร ก่อนที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำระบบสมาชิกกันอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ แพ็กเกจนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรงเลยที่จะเข้ามาคุยนะครับแต่จริงๆแพ็กเกจนี้นะครับ อนาคตถ้ามีคนสนใจเยอะๆเนี่ย ผมก็จะ stream หรือไลฟ์สดตอบคำถามแบบ real time ให้ฟังกันเลยนะครับ และคลิปวิดีโอที่มีการ live stream กันเนี่ย ก็จะเก็บเป็นเฉพาะสมาชิก หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ และก็อาจจะมีการตัดคลิปบางส่วนออกมาให้กับคนทั่วๆไปฟังด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เยอะและก็ไม่ละเอียดเท่ากับสมาชิก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็สามารถฟังย้อนหลังได้ตลอดเวลา ซึ่งจริงๆไม่แพงหรอกครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ฟังเลย แล้วคุณก็ดุยๆไปโรงงานผลิตอาหารเสริมมาเนี่ย คุณอาจจะโดนหลอกมาก็ได้นะครับ ซึ่งมันอาจจะเสียมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็จะมีสองทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกก็ชำระผ่าน YouTube ไปเลยก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือไม่ก็ชำระโดยตรงนะครับ ผ่าน คิว อาร์ Code ที่ผมจะแสดงขึ้นมานะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจอะไรนี้อยากจะฟังมันผ่าน อยากจะจะรู้เรื่องนะครับ ก็สมัครสมาชิกพื้นฐานนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องก็ได้นะครับ หรือไม่ก็สนับสนุนให้กับช่องเราได้นะครับ ก็คือแค่ใครซื้อสินค้า Shopee อยู่นะครับ ก็กดลิงก์ที่ผมวางทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะได้ส่วนแบ่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ไม่เยอะหรอกครับ นั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ อาหารเสริมลดน้ำหนักหรืออาหารเสริมควบคุมน้ำหนักปกติแล้วเนี่ยอย.เขาไม่ให้พูดเกี่ยวกับคำว่าลดน้ำหนัก เพราะว่ามันมันมีความหมายว่ากินแล้วน้ำหนักลง ซึ่งมันคือการโฆษณาชวนเชื่อครับ อย.เขาไม่ให้ใส่ข้างกล่องไม่ให้โฆษณา ซึ่งมันก็ทำการตลาดยากอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับ โดยพื้นฐานเกี่ยวกับอาหารเสริมลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องการว่ากินแล้วมันได้ผลชัดเจนถ้ามันไม่ได้ผลชัดเจนมันก็ขายยากถูกไหมครับ แต่ปัญหาคือเวลามันได้ผลชัดเจนเนี่ยอย.มักจะเข้าไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็เข้าไปขอดูนู่นดูนี่ใช่ไหมครับ ถ้าไม่เจออะไรก็ปลอดภัยไป แต่ถ้าไปเจอปุ๊บมีสารที่ห้ามใส่ก็จบข่าวครับ สินค้าจะขายไม่ได้อีกต่อไป แบรนด์ก็จะเสียไปเลยทันที แต่จริงๆอย.เข้าเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะแบรนด์เสียอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเข้าแล้วไม่เจออะไร มันอาจจะส่งผลดีมากกว่าผลเสียก็ได้นะครับรูปภาพที่เราเอามาให้ดูนะครับ มันเป็นสินค้าห้ามขายในท้องตลาดนะครับ เพราะว่ามันมีสารต้องห้าม ซึ่งทานแล้วมันจะมีผลข้างเคียง อย.ก็เลยห้ามขาย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นข่าวนะครับลอง search หาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับว่าสินค้าห้ามขายในท้องตลาดมันมีสินค้าอะไรบ้างก็ลอง search ดูได้นะครับอาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ยผมก็จะแบ่งออกมาเป็นสี่แบบนะครับแต่จะเอาของผมเป็นบรรทัดฐานไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้คือมันมาจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำโรงงานอาหารเสริมมาก่อนนะครับซึ่งแต่ละโรงงานเขาก็จะไม่บอกครับว่ามันจะมีกี่แบบอะไรบ้างนะครับซึ่งผมนี่แหละก็จะบอกเพราะนั้นถ้าคนไม่เคยฟังคลิปนี้แล้วผลิตออกมาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนหลอกก็ได้นะครับหนึ่งสารสกัดที่มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างนะครับสารสกัดจากแคปไซซินซึ่งตัวนี้ก็สกัดมาจากพริกมีฤทธิ์ก็คือช่วยเร่งการเผาผลาญพลังงานส่วนใหญ่เขาก็จะพูดประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ garlic อันนี้สารสกัดจากกระเทียมมีฤทธิ์ก็คล้ายๆกับแคปไซซินนะครับหรือไม่ก็อีกตัวหนึ่งก็ถั่วขาวสารสกัดจากถั่วขาวซึ่งตัวนี้ก็ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าช่วยเรื่องการบล็อกแป้งลดการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลอะไรประมาณนี้ครับซึ่งจริงๆแล้วสารสกัดที่ช่วยลดน้ำหนักเนี่ยมามีหลายตัวและเยอะมากครับที่มาจากธรรมชาติคำถามคือกินแล้วมันได้ผลไหมกินแล้วน้ำหนักมันลงจริงไหมอันนี้แหละครับที่ทุกคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ส่วนตัวผมนะครับสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่เห็นผลน้อยเห็นผลช้าแล้วถ้าจะเห็นผลเนี่ยมันจะต้องควบคู่กับการออกกำลังกายควบคุมอาหารซึ่งคนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันคนส่วนใหญ่ซื้ออาหารเสริมลดน้ำหนักมาก็เพื่อลดน้ำหนักไงกินแล้วน้ำหนักมันต้องลงสิเราจะต้องไม่ออกกำลังกายแล้วต้องกินอาหารตามปกติซึ่งไม่มีทางลงครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ลงสินค้ามันก็ขายไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นคนที่กินอาหารเสริมแบบนี้แล้วน้ำหนักลงเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่ประเภทหนึ่งคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วสองควบคุมอาหารซึ่งมันจะเข้าไปเสริมทำให้น้ำหนักมันลงเร็วขึ้นควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นคำถามคือถ้าเราควบคุมอาหารถ้าเราออกกำลังกายน้ำหนักมันจะลงไหมลงกลับกันถ้าเรากินอาหารเสริมไม่ออกกำลังกายไม่ควบคุมน้ำหนักน้ำหนักจะลงไหมไม่ลงและต้องกินยังไงถึงน้ำหนักจะลงอาจจะต้องกินแบบโอเวอร์โดสคือกินมากกว่าปกติที่ระบุไว้ข้างกล่องข้างกระปุกนั่นแหละครับแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลชัดเจนสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอาหารเสริมมันคืออาหารเสริมเพราะฉะนั้นคนที่จะลดน้ำหนักด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะครับหนึ่งต้องออกกำลังกายสองควบคุมอาหารแล้วก็กินสารสกัดจากธรรมชาติเข้าไปเสริมครับมันถึงจะลงดีเขาถึงได้เรียกว่าอาหารเสริมไม่ใช่อาหารหลักซึ่งเจ้าของแบรนด์อ่ะผมเชื่อว่าเข้าใจอย่างนี้แต่คนที่ซื้อไปกินเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกเขาเข้าใจว่ากินแล้วน้ำหนักลงไม่ต้องออกกำลังกายหรอกสุดท้ายแล้วเป็นไงครับซื้อไปกินแล้วน้ำหนักไม่ลงก็ขายไม่ได้ขายไม่ดีก็อาจจะขาดทุนซึ่งโดยพื้นฐานแล้วถ้ามาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วการตลาดไม่ดีนะครับเจ๊งครับลงทุน สามแสน ห้าแสน ขาดทุนแน่นอนครับแต่ถ้าการตลาดดีก็อาจจะช่วยได้อาจจะขายหมดล็อตได้แต่อาจจะต่อล็อตถัดไปเนี่ยอาจจะยากลำบากหน่อยสองสารสกัดที่มาจากธรรมชาติแต่เกรดสูงกว่า อันนี้นะครับมีทั้งจริงและไม่จริงนะครับมันขึ้นอยู่กับ marketing โรงงานนะครับว่าโรงงานเขาจะมีความสามารถยังไงในการพูดโน้มน้าวใจเรานะครับและเราก็จะเชื่อเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งในมุมผมนะครับมีทั้งจริงและไม่จริงเดี๋ยวผมจะพูดแบบเรื่องจริงให้ฟังก่อนนะครับผมยกตัวอย่างวิตามินซีครับวิตามินซีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีรูปเป็นกรดนะครับกินตอนท้องว่างไม่ได้นะครับกินแล้วแสบท้องกัดกระเพาะต่อมานะครับเขาก็พัฒนาทำให้สามารถกินวิตามินซีได้นะครับซึ่งลดความเป็นกรดลงชื่อมันก็คือโซเดียมแอสคอเบตแล้วก็มีแคลเซียมแอสคอเบตซึ่งสองตัวเนี้ยมันลดความเป็นกรดลงแต่ก็ยังเป็นกรดอยู่นะครับแต่ความเป็นกรดเนี่ยมันก็น้อยกว่าวิตามินซีนะครับวิตามินซีที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมานะครับก็คือ Ester C ครับ Ester C เนี่ยข้อดีของมันคือไม่มีฤทธิ์เป็นกรดเลยทานตอนท้องว่างได้ครับตัวมันเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีถึงสี่เท่านะครับและยังคงรูปอยู่ในร่างกายเราเนี่ยได้ถึงสี่เท่าของวิตามินซีเหมือนกันซึ่งแบบนี้ก็คือดีกว่าวิตามินซีทั่วไปแต่ Ester C เนี่ยราคามันจะแพงกว่าวิตามินซีครับซึ่งอันนี้ก็สามารถพูดได้เหมือนกันครับว่ามันเป็นเกรดที่ดีกว่าของเดิมที่มีอยู่นะครับสารสกัดที่มาจากธรรมชาติแต่เกรดสูงกว่าเนี่ยครับถ้าพูดในมุมมองของอาหารเสริมควบคุมน้ำหนักมันก็จะควบคุมน้ำหนักได้ดีกว่านะครับที่มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาเนี่ยมันก็จะแพงกว่าเหมือนกันครับพอราคาแพงกว่าต้นทุนมันก็สูงขึ้นครับคนจะตัดสินใจซื้อเนี่ยมันก็อาจจะตัดสินใจยากหน่อยแต่ถ้าทานแล้วเห็นผลคนก็อาจจะกลับมาซื้อเหมือนกันครับสามสารสกัดต้องห้ามนะครับเป็นสารที่อย.ห้ามใส่นะครับเพราะว่าเวลาคนทานเข้าไปแล้วมันมีฤทธิ์กดประสาทนะครับตัวอย่างของสารพวกนี้ก็คือพวกไซบูทามีนนะครับซึ่งห้ามใช้ห้ามใส่ครับถ้าเจอเมื่อไหร่นะครับโรงงานผู้ผลิตโดนปิดทันทีครับเจ้าของสินค้าก็โดนคดีครับแต่ผลที่ได้จากการใส่สารต้องห้ามนะครับคือเห็นผลไวมากครับสัปดาห์เดียวเนี่ยน้ำหนักลงไป สี่ห้า กิโลก็มีครับแต่ข้อเสียมันเยอะมากครับอย.ก็ถึงได้ห้ามใส่นะครับข้อสี่สารสกัดจากยาครับจริงๆพูดว่ายามันก็ไม่น่าจะถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาไม่ใส่โดสเดียวกับยาเขาใส่ไปปริมาณหนึ่งเพื่อให้รู้สึกว่ามันได้ผลเท่านั้นเองครับแต่ถามว่ากินแล้วมันได้ผลไหมมันก็ได้ผลจริงครับน้ำหนักก็ลงจริงครับเห็นผลได้เร็วกว่าอาหารเสริมที่มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ปลอดภัยกว่าสารต้องห้ามคำถามคืออย.ให้ใส่หรือเปล่าแน่นอนครับว่าอย.ไม่ให้ใส่เพราะว่ามันไม่ใช่อาหารเสริมแต่มันเป็นสารต้องห้ามไหมมันก็ไม่ใช่สารต้องห้ามครับถ้าพูดอีกในนึงมันก็คือเทาๆอ่ะจะขาวก็ไม่ขาวจะดำก็ไม่ดำมันคือเทาๆอ่ะผมยกตัวอย่างวิตามินซีขึ้นมานะครับวิตามินซีเนี่ยถ้าใส่ไม่เกินหกสิบมิลลิกรัมอย.เขามองว่ามันเป็นอาหารเสริมแต่ถ้าใส่เกินหกสิบมิลลิกรัมอย่างเช่นเนสซีแบ็กมอร์เนี่ย หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยอย.มองว่ามันเป็นยาเวลาเราเข้าไปซื้อเนี่ยเราต้องไปซื้อที่ร้านยาเท่านั้นถ้าเราใช้ตรรกะเดียวกับวิตามินซีสารสกัดที่มาจากยา มันก็น่าจะเป็นอาหารเสริมได้นะแต่มันเปิดเผยไม่ได้นะครับถ้าเปิดเผยว่าเราใส่สารตัวนี้เข้าไปปุ๊บนะครับอย.มาเยี่ยมแน่นอนครับเออถ้าใครสนใจ Ester C นะครับวิตามินซีพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Shopee ไว้ให้นะครับก็กดเข้าไปปุ๊บก็ซื้อได้เลยตามอัธยาศัยนะครับแต่มันไม่ใช่ร้านผมนะครับและผมไม่ได้เป็นคนขายนะครับซึ่งไปซื้อสินค้าอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับคำถามคือถ้าเราสนใจผลิตอาหารเสริมควบคุมน้ำหนักเนี่ยเราเข้าไปโรงงานเนี่ยเราจะรู้ทั้งสี่แบบนี้ไหมจริงๆไม่มีทางรู้นะครับเราจะรู้ได้แค่แบบที่หนึ่งกับแบบที่สองเท่านั้นนะครับแบบที่สามแบบที่สี่เนี่ยเขาจะไม่พูดเลยครับมันก็จะมีบางโรงงานเขาก็อาจจะเปิดเผยข้อสี่ให้ฟังแต่มันก็มีน้อยครับที่จะเปิดเผยให้เราฟังเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเราเจอข้อไหนจริงๆเราก็พิสูจน์ได้นะครับว่าถ้าเห็นผลเร็วเห็นผลไวมันไม่ข้อสองก็ข้อสี่เท่านั้นเองครับข้อสามเนี่ยโรงงานส่วนใหญ่เขาจะไม่ใส่นะครับแต่มันก็จะมีส่วนน้อยที่ใส่ซึ่งวิธีการเดียวที่จะรู้ได้แน่ๆคือส่งตรวจกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อันนี้ชัดเจนครับรู้แน่นอนครับผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งขึ้นมานะครับคือนาราเคปกระเทยที่เป็นข่าวล่าสุดนะครับที่อาหารเสริมเขาโดนตรวจว่ามีสารนู่นสารนี้ขึ้นมานะครับคำถามคือคุณคิดว่านารารู้ไหมว่าสินค้าเขามีสารต้องห้ามซึ่งในส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมมองว่านาราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าโรงงานใส่แต่นาราเขาคงต้องการเห็นผลชัดเจนและเร็วและผมเชื่อว่าเขาคงเทสมาแล้วหลายๆครั้งจนสรุปที่อาหารเสริมสูตรนี้กินแล้วเห็นผลชัดเจนถึงได้ตกลงผลิตสินค้าตัวนี้ขึ้นมาครับแต่จริงๆมันก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าโรงงานอาจจะบอกก็ได้นะครับแต่นาราเขาไม่สนใจก็ได้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้จักก็ได้ว่าสารที่โรงงานใส่มันคือสารอะไรซึ่งมันไม่ใช่ไซบูทรามินก็คงจบมั้งประมาณนั้นซึ่งสรุปผมก็ฟันธงไม่ได้เหมือนกันครับว่านาราเนี่ยเขารู้หรือไม่รู้ว่าโรงงานใส่สารต้องห้ามหรืออาจจะไม่ใช่สารต้องห้ามที่ตัวเองรู้จักก็ได้มั้งเขาเลยไม่เอะใจหรือเปล่าก็คือสรุปก็คือไม่รู้อะสุดท้ายก็ต้องให้เขาสู้คดีเอาว่าเขารู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องนะเนี่ยนะครับปัญหาแต่ถ้าเราล่ะที่จะเดินไปโรงงานแล้วผลิตสินค้าขึ้นมาเนี่ยผลิตอาหารเสริมลดน้ำหนักขึ้นมาเนี่ยเราจะมั่นใจหรือเปล่าว่าโรงงานจะใส่สารต้องห้ามหรือเปล่าจริงๆมันก็เหมือนจะต้องเสี่ยงนะฮะว่าถ้าคุณอยากจะได้สารที่มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลที่จะเกิดขึ้นมันก็ได้ผลน้อยได้ผลช้าแต่ถ้าอยากจะได้เห็นผลชัดเจนก็อาจจะใส่สารประเภทยาเข้ามาใส่สารประเภทยาเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าใส่สารต้องห้ามเข้ามาเนี่ยมันจะซวยเหมือนนาราปัจจุบันนี่นะครับแต่ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าโรงงานที่ใส่สารต้องห้ามเนี่ยมันมีน้อยมากครับนาราโดนเนี่ยถือว่าแจ็คพอตนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะผลิตอาหารเสริมและถ้าผมพูดอะไรผิดไปเนี่ยผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้อย่างไรก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ